ก็
ก็คือ
สงกรานต์ปีนี้นะครับปี
กระทรวงได้รายงานสถานการณ์สงกรานต์
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางสภ.
ที่ผมเคยสัมผัสได้
น้ำปาดก็ได้ขั้นแรกก็ได้เริ่มรณรงค์นะครับตั้งแต่
ชี้แจงนะครับเรื่องของมาตรการ
ช่วงก่อน สิบ วันอันตรายนะครับตั้งแต่วันที่
เป็นเรา
หนึ่ง
การประชุม
เมษายนเป็นต้นมานะครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งส่วนสาธารณสุขตอนนี้
โดยเราจะบังคับใช้กฎหมาย
กับทาง
อย่างเข้มข้นขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบหกนะครับ
สบคนะครับชุดเล็กนะครับเพื่อที่จะได้ให้ท่านได้รับทราบ
ก็จะเน้นโดยเฉพาะเรื่อง ขับรถเร็ว
นะครับมีสองช่วง
เมาสุรา แล้วก็
เร็วๆช่วงแรกก่อน
ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ
นะครับ
เพราะจะเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็
วันนี้แตะที่สามหมื่น นะครับรายเป็นวันแรกของประเทศไทยนะครับที่สามหมื่น
เจ็บหนักถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ ก็จะเริ่มตั้งด่านจุดกวดขัน
สามร้อยสิบราย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมานะครับได้ปฏิบัติมาแล้วนะครับ
เพิ่มขึ้นติดเชื้อสี่ร้อยห้ารายครับ
ก็จะเข้มข้นขึ้น
ติดเชื้อในประเทศ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด
ก็จะพยายามลดอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็จากต่างประเทศ สิบสี่
ก็ประชุม
สิ่งที่เราเกริ่นนำกันมาหลายวันในสัปดาห์นี้
การปฏิบัติ อยู่ทุกวันนะครับ
กรณีของสถานบันเทิงครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ละจังหวัดที่เกิดขึ้น
ครับ ก็อยากจะฝาก
ผมก็
ไว้นะครับ โดยเฉพาะคนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ
ได้ คุยกับทางผู้ชมนะครับว่าเออขอไฮไลท์
ช่วงนี้โควิดก็เริ่มระบาด
ขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้ตาได้ง่ายขึ้นเพื่อที่ได้ทราบว่า
เยอะนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพนะครับ ถ้าจะกลับมาภูมิลำเนาก็ขอให้
ที่พบเกี่ยวกับทางสถานบันเทิงเนี่ยมีจังหวัดไหนบ้าง
ป้องกันตัวนะครับ สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับ
ที่เห็นตรง
ป้องกันนะครับ
ที่สายเหนือเนี่ยนะครับกทมนะครับเชียงใหม่
แล้วก็อย่าไป มั่วสุมกันเยอะๆนะครับ
เชียงรายพิษณุโลกเนี่ยนะครับ
ก็เป็นการช่วยเหลือ กันนะครับ
ซึ่งหลายรายก็จะ